ครับวันนี้เราจะไปกางเต็นท์กัน ในเขตจังหวัดนครนายก อีกที่หนึ่งนะฮะ นี่จัดของเรียบร้อย เตรียมตัวเดินทาง ฮะ แวะมา เติมน้ำมัน มาซื้อเสบียง ที่ปั๊มน้ำมัน นะครับ เดี๋ยว เจอกันที่จุดกางเต็นท์ยังไม่รู้เลยว่าจะไปกางเต็นท์ที่ไหน แต่ว่า มีวันพักผ่อนหนึ่งวัน ก็เลยว่าจะไป กางเต็นท์กัน นะครับ ยังไม่รู้เลยว่า จะไปกางจุดไหนของนครนายกโอเคเดี๋ยวเจอกันที่จุดกางเต็นท์ ครับตอนนี้จอดรถให้ภรรยาลงไป ซื้อเสบียงที่ตลาดหนองเสือนะฮะ เราผ่านมาทางเส้นทาง หนองเสือ นะครับ ให้งบไป500นะฮะ ไม่รู้จะได้อะไรมากินมั่ง ภรรยาจะจัดอาหารอะไรให้ก็ไม่รู้นะครับ ให้งบไป500นี่เป็นตลาดหนองเสือ นะฮะ ซึ่งเราผ่านประจำ นะครับ ตอนนี้คนก็น้อยเนื่องจาก โรคโควิด -19 เข้ามาระบาดคนก็น้อยมากเลยตลาดนี้ธรรมดาคนจะเยอะ ฮะ นั่งรออยู่ในรถ รอภรรยาว่าจะ จัดอาหารเย็นนี้เป็นอะไร นะครับ โอเคครับ ตลาดหนองเสือ ครับเรามาแวะ กินก๋วยเตี๋ยว มองนานะเป็นทางผ่าน นี่บรรยากาศในซุ้ม บรรยากาศในซุ้มมีซุ้มเยอะซุ้มก๋วยเตี๋ยว นะครับ อันนี้ก็เป็นร้านอันนี้ก็เป็นหน้าร้าน นะครับ อันนี้ก็เป็นซุ้มต่างๆนะครับ ด้านหลังนั่งได้นะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นท้องนา ท้องนานะฮะ นี่ให้เรานั่งมองนา นั่งมองนานะ นี่ภรรยา นั่งมองนาอยู่นะฮะ ก๋วยเตี๋ยว นี่นั่งมองนาฮะ ร้านก๋วยเตี๋ยวมองนามากี่ครั้งแล้วร้านนี้
ครั้งที่สองแล้วค่ะ
ครั้งที่สอง นะ
ร้านนี้อร่อยสะอาด บรรยากาศดี
ก๋วยเตี๋ยวมองนา นะครับ โอเคนะครับ เมนู เนี่ยเมนู โอเค ขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวก่อนครับ ครับตอนนี้เรามา เส้นทางน้ำตกสาริกานะฮะ ตอนนี้เราตัดสินใจแล้วจะไปกางเต็นท์ที่ไร่พรทิพย์นะ มาทางเส้นทางน้ำตกสาริกาก่อนถึงน้ำตกสาริกาประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับจะอยู่ด้านขวานะฮะ ถึงนิดนึง ถ่ายไปเรื่อยๆนะก่อนถึงน้ำตกสาริกาประมาณกิโลนึงจะอยู่ด้านขวานะครับ คือเส้นทางไปไร่พรทิพย์นะฮะ วันนี้เป็นวันเสาร์แต่ บรรยากาศก็เงียบๆนะครับ เนื่องจาก หลายท่านเก็บตัวอยู่ที่บ้านนะฮะ ครับเราจะมาอ่านกันไร่พรทิพย์นี่สวนพรทิพย์ นี่ฮะเราเลี้ยวขวาแล้วฮะซูมไปที่สวนพรทิพย์หน่อยครับ นี่ถึงแล้วนะครับสวน พรทิพย์อยู่ด้านขวามือ เล่นน้ำกางเต็นท์ข้ามสะพานนะฮะ สะพานนี้จุ๋มจิ๋มน่ารักมากสวนกันไม่ได้นะฮะ
สะพานสวย
เราตรงไปแล้วก็จะมีป้ายขวาอีกนี่ครับสวนพรทิพย์
อันนี้สวนสุพรรณี
เราเข้ามาในสวนแล้วนะครับ นี่บรรยากาศในสวนเดี๋ยวเราจะไปสอบถามก่อนนะฮะ สอบถามเสร็จกางเต็นท์เสร็จแล้วเราจะถ่ายบรรยากาศในสวนให้ดู นะครับรู้สึกว่าเงียบมากเขาปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ห้องน้ำมีจุด
เดี๋ยวจะลองถามเขาก่อนนะครับโอเคแค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับนี่ฮะเปิดเต็นท์โล่ง ให้โล่งนะฮะ เพื่อที่จะ ให้ความชื้นออก ที่เราไปเที่ยวมาคราวที่แล้วเนี่ย กางเต็นท์เสร็จแล้วเปิดโล่งเลย นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดู ริมน้ำ นี่ขนุน กลาง ต้นขนุน ต้นส้มโอ นะครับ อันนี้พามาดูบริเวณริมน้ำของสวนพรทิพย์ นะครับ อันนี้ก็เป็นแค่นั่ง นะฮะ นั่งแล้วสั่งอาหารมากินได้นะครับ แค่นั่งมีอยู่ 4-5 แค่นะเรียงกันไป อันนี้น้ำ นะครับ ชายน้ำ ชายน้ำของสวนพรทิพย์ ครับ อันนี้เป็นต้นไผ่ ต้นไผ่นะฮะ ไผ่ใหญ่มากเลย อันนั้นเป็นชิงช้า ชิงช้าที่เล่นน้ำตอนนี้น้ำน้อย นะน้ำน้อย รู้สึกว่ายังไม่ได้ปล่อยน้ำมานะครับ รอบๆสวนพรทิพย์ ฮะ อันนั้นเต็นท์เรา หลังเต็นท์เราที่เห็นรีบๆนู่นก็เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ ฮะ เพิ่งจะกางเต็นท์เสร็จ เหนื่อยมาก ได้เหงื่อเลย นะวันนี้พาท่าน มาเที่ยวกางเต็นท์สวนพรทิพย์นครนายกตอนแรกว่าจะไป กางที่น้ำตก เจ็ดสาวน้อยสระบุรีเพิ่งจะเปิดใหม่เมื่อวันที่ 14 สิงหาคมนี้ แต่ว่าสอบถามแล้วไม่มีไฟให้ใช้ในเวลากลางคืน ช่วงนี้อากาศร้อน ก็เลยต้อง มาที่สวนพรทิพย์นี้ เป็นสวนที่ร่มรื่นมากแล้ว ก็มีไฟให้ใช้ค่าไฟ100 บาท ค่ากางเต็นท์คนละ เป็นหลังเต็นท์หลังละ200 บาท นะครับ บรรยากาศ รอบๆนะ อันนี้ก็เป็นแค่ให้นั่ง รับประทานอาหารได้นะ อันนี้ก็ เป็นที่เล่นน้ำแต่น้ำน้อยมาก นะครับ สำหรับสวนพรทิพย์มาทางไหน มาทางน้ำตกสาริกานะครับ ตรงมาจากแยกจากสามแยก ที่จะเลี้ยวซ้ายไปเขื่อนเราตรงมาทางน้ำตกสาริกาประมาณ1 กิโลเมตรจะมีป้ายให้เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็ข้ามสะพานที่เห็นนั่นนะ สะพานขาวๆนะ เนี่ยสะพานขาวๆนะ ข้ามสะพานมาสัก10 เมตรก็เลี้ยวขวามาอีกทีก็เข้าสวนพรทิพย์ โอเคครับ ตอนนี้ภรรยากำลังทำกับข้าวเย็นนะฮะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 17 นาฬิกากว่าๆนะครับดูในหม้อนี่นะครับ นี่แกงอะไรเนี่ย
ผัดฉ่าปลาดุก
ผัดฉ่าปลาดุกนะครับแล้วเมนูนี้เมนูอะไร
หมูทอด
หมูทอด
หมูสามชั้นทอด
หมูสามชั้นทอดวันนี้มีกี่เมนู
มีสี่เมนู
4 เมนูมีอะไรมั่ง มีอะไรมั่งแม่ครัว
แกงผักกาด เนี่ย
นี่แกงผักกาดเสร็จแล้ว
แกงผักกาดใส่กระดูกหมู
เรามากัน2 คนแต่กินมันมา10 คน แม่ครัวบอกว่าทำน้อยไม่เป็น เล็กๆไม่ ใหญ่ๆนิดชอบ
ห่อหมก
ห่อหมกอีก ใหญ่ๆคุณนายนิดชอบเล็กๆไม่
ใหญ่ๆชอบ
ใหญ่ๆชอบนี่ อยู่บ้านยังกินไม่ดีขนาดนี้เลย นี่เครื่องเสียงนี่พัดลมอันนี้เต็นท์เรานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภายในเต็นท์นี่ภายในเต็นท์ ที่นอนโอเค นอนอยู่บ้านยังไม่สบายเท่านี้เลย นะฮะชีวิตนอนเต็นท์ไม่ใช่ลำบากอย่างที่คิดนะครับ วันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้มาแคมปิ้งพักผ่อนที่ สวนพรทิพย์นครนายกทางเข้าก็มาทางน้ำตกสาริกา ก่อนถึงน้ำตกสาริกาประมาณ1 กิโลเมตรเลี้ยวขวามาก็จะข้ามสะพานแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีก็ถึงครับนี่อยู่ใกล้ต้นขนุนลูกใหญ่ๆเลย นะครับ
มีผลไม้เยอะมากเดินไปดูดิ
ผลไม้มีเยอะมากนะ
ทุเรียนเงาะกำลังจะออก
ทุเรียนก็มีนะครับ
เงาะ
ครับกับบรรยากาศสบายๆบรรยากาศดีๆเงียบๆสงบชอบอากาศแบบนี้ครับ ชอบธรรมชาติแบบนี้นะฮะเป็นธรรมชาติ 80% ยังไม่เป็นพาณิชย์มากนัก โอเคนะฮะ สำหรับ เพื่อนๆที่ดู YouTube ของผมแล้วต้องการมาเที่ยวก็ มาได้เลยนะฮะสวนพรทิพย์จังหวัดนครนายก ครับ กับข้าวมื้อนี้นะครับ อันแรกเลยก็เป็นหมูสามชั้นทอด อันนี้ก็เป็นห่อหมกอันนี้ก็เป็นผัดเผ็ด ปลาดุกแบบไม่ต้องทอดอันนี้ก็เป็นต้มผัก นะครับโอเคนะครับกับข้าววันนี้ ครับขณะนี้ตอนนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่มกับข้าวเราก็ยังไม่ยุบเลยนะครับ ตอนนี้สอบถามความรู้สึกคุณนายเป็นไงบ้างมาเที่ยวสวนพรทิพย์วันนี้
ผ่อนคลายดี
บรรยากาศ เงียบสงบนะครับ วันนี้ขนาดวันเสาร์นะครับมีเต็นท์เดียว ทางเจ้าของสวนก็ บริการเราดีนะฮะ เมื่อก่อนเนี้ย ช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยเจ้าของสวนเขาจะบอกว่า แน่นมากเลยนะครับ แต่ตั้งแต่โรคโควิด -19 เข้ามาเนี่ยกระทบกระเทือนมากเลยไม่มีคนมาเที่ยวเลย นะครับที่มองไปนะมืดมืดตรงนั้นเป็นห้องน้ำนะที่เห็นนะครับตอนนี้เต็นท์นี้เต็นท์เดียวเรากางกันอยู่นะฮะ ตรงนั้นก็เป็นริมน้ำนะครับ ที่เห็นเป็นริมน้ำ นะเราอยู่ใต้ต้นขนุนนะฮะนี่ต้นขนุนนี่ต้นขนุนนะฮะ นี่ลูกขนุนครับเราอยู่ใต้ต้นขนุนนะเต็นท์นี้เต็นท์เดียวนะบรรยากาศเงียบสงบ สำหรับท่านที่ต้องการความสงบความเงียบเนี่ยโอเคมาสวนพรทิพย์นะครับ หญ้าก็เขียวขจีเลยนะฮะ ครับกับข้าว ภรรยาทำหลายอย่างมากเลยเนี่ย ที่เห็นเนี่ย โอเคมากเลย นะครับ โอเคนะครับ